สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง เกมนะคะง่ายๆนะคะ ก็คือการกระโดดหลบลูกบอลแบบนี้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ให้ไปเลือกที่ Backdrop นะคะ ในที่นี้นะคะ คุณครูก็จะใช้เป็น Backdrop ตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ จากเจ้าสไปซ์นะคะ ตัวละครตัวนี้คุณครูไม่ใช้นะคะ ก็ลบออกไปนะคะ กำหนดตัวละครใหม่เข้ามานะคะ ในที่นี้คุณครูเลือกเป็นดักตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ นักเรียนสังเกตตำแหน่ง x ตำแหน่ง y นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ x อยู่ที่ลบ หกสิบสามนะคะ y อยู่ที่เจ็ดนะคะ คุณครูก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ นักเรียนสังเกตดูลากมานะคะ ตำแหน่ง x y ก็จะเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้ อ่า เมื่อได้ดังนี้แล้วนะคะ ก็ไปที่ change x อ๋อ change y นะคะ change y ตำแหน่ง y นะคะ change y สิบนะคะ อ่า แล้วก็เป็นลบสิบนะคะ เราก็จะทำให้ไอ้เจ้าดักของเรานะคะ กระโดดขึ้นลงนะคะ แล้วก็ไปเลือกคำสั่ง repeat คือการทำซ้ำนะคะ อ่า ทำซ้ำ ปึ๊บ แล้วเอามาต่อกันนะคะ อ่า สังเกตดู เห็นไหมคะว่าเจ้าเป็ดของเราก็จะขยับขึ้นลงนะคะ ทีนี้เราจะเพิ่ม เพิ่มคำสั่งเมื่อกด Space Bar นะคะ ปึ๊บ ก็จะให้ เจ้าดักของเราขยับขึ้นลงนะคะ ค่ะ อ่า ทีนี้ไปที่ตำแหน่ง go to x y นะคะ เลือกเข้ามา แล้วก็ เลือก wait green flag click นะคะ เราก็จะได้ เจ้าดักกระโดดขึ้นลงได้แล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเพิ่มลูกบอลนะคะ เพิ่มลูกบอลเข้าไป นะคะ ก็ เลือกตัวละครที่เป็นลูกบอลนะคะ คุณครูในที่นี้คุณครูใช้ตัวนี้นะคะ บอลตัวนี้ จะสังเกตว่า เมื่อเพิ่มลูกบอลเข้ามา ลูกบอลขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ขนาดค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นคุณครูจะปรับขนาดนะคะ ตรงไซส์ตรงนี้นะคะ ก็จะลด เหลือ แปดสิบ แปดสิบ ก็ยังใหญ่อยู่นะคะ ขอปรับลงอีกนิดนึงนะคะ เป็น ห้าสิบ อ่า สักขนาดนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปตำแหน่งนี้ นะคะ เหมือน เหมือนลูกบอลออกมาจากทางด้านจอฝั่งนี้นะคะ อ่า ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะคะ จากนั้นก็เลือก Go to x y นะคะ ไปที่ motion นะคะ go to x y นะคะ แล้วก็เลือก glide glide คือเคลื่อนที่ช้าๆนะคะ จากหนึ่งคุณครูขอเปลี่ยนเป็นสามนะคะ และใส่ลบนะคะ ลบด้านหน้า x ตรงนี้นะคะอ่าลองทดสอบดูนะคะอ่าบอลก็จะเคลื่อนที่เข้ามาหาเจ้าตัวเป็ดเนี่ยนะคะ แต่มันก็จะเคลื่อนครั้งเดียวนะคะ ถ้าเราอยากให้มันเคลื่อนตลอดเลยนะคะ เราก็ไปที่ Control นะคะ เลือก Forever นะคะ ก็คือจะให้มันทำซ้ำตลอดนะคะอ่าลองดูนะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะหยุดไว้ก่อนอ่าจากนั้นไปเลือก when green flag click มาใส่ตรงนี้นะคะอ่านี่นะคะอ่าทีนี้ครูจะหยุดไว้ก่อนนะคะ เพราะเราจะไปเขียนโค้ดเพิ่มเติมนะคะ เมื่อลูกบอลเนี่ยโดนเป็ดแล้วก็จะให้หยุดทุกอย่างก็คือ stop all นะคะ ไปที่ control นะคะ เลือก stop all นะคะ มาใส่นะคะ stop all เมื่อนะคะ เมื่อโดนโดนตัวเป็ดนะคะ watch until ตัวนี้ แล้วก็ไปที่ sensing เลือก touching เปลี่ยน mouse pointer นะคะ ให้เป็น duck ของเรานะคะ ตัวละครของเรานะคะเลือก when green flag click มาใส่ค่ะอ่าลองดูนะคะปึ๊บอ่าหนึ่งครูจะให้มันโดนลูกบอลนะคะปึ๊บ เห็นไหมคะว่ามันจะ stop all นะคะอ่าทีนี้เราจะเพิ่มนะคะ เพิ่ม เพิ่มลูกบอลเข้ามาอีกหนึ่งลูกนะคะ ลูกเดียวง่ายไปนะคะเราก็คลิกขวาที่ตัวลูกบอลนะคะ เลือก duplicate นะคะ มันก็จะเพิ่มเข้ามานะคะจากนั้นให้เราลองเล่นดูนะคะทำไมเห็นเป็นลูกเดียว เนื่องจากว่าบอลเนี่ยมันซ้อนกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมโค้ดนะคะ เนี่ยนะคะอ่ะนะคะ เพิ่มโค้ดเข้าไปในบอลลูกที่สองนะคะ ก็คือ เราก็จะไปที่บล็อกคำสั่งลุกนะคะ ก็จะไปซ่อนมันไว้ก่อนนะคะ จากนั้นให้รอก่อน รอนะคะปึ๊บ แล้วค่อยโชว์นะคะ โชว์บอลขึ้นมาอ่าปึ๊บ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อ่า อ่า เมื่อโดนลูกบอลก็หยุดตามเงื่อนไขนะคะ อ่า ทีนี้เราอยากให้ อ่า เล่นแล้วมีคะแนนขึ้นมานะคะ มีคะแนนขึ้นมานะคะ ก็ไปที่ Duck นะคะ คลิกที่ตัวละครของเรา ไปที่ variable นะคะ เลือก make a variable ในที่นี้เราก็ใส่เป็นคะแนนนะคะ เรียบร้อยแล้วกดโอเคนะคะ จากนั้นเราก็จะเลือกที่ change ตัวนี้นะคะ change my variable ตัวนี้ แล้วเราก็เลือกเป็นคะแนนนะคะ สังเกตว่าจะปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะคะ อ่ะ คุณครูขอใส่เสียงเจ้าเป็ดด้วยนิดนึงนะคะ อ่ะ ลองเล่นดูนะคะอ่า นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ